รอด้วยรถไฟรถไฟรอด้วย
ไม่ใช่รถไฟ
รถไฟที่ไหนอะ
เรานี่หรือคือวีรเสนผู้นามโดดเด่นในโลกลา
เออ
วีรเสน
เราไม่ใช่นานอินตานั้นเราไม่ใช่นานอินตานั้นดังที่ท่านเอ่ยขานมา
วีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสนอย่างนั้นหรือ
เราวีรเสนกษัตริย์แห่งสักเชียงแสน และเจ้าเป็นใครกัน มาขวางทางดาบของเราไว้
เราอารยันขอบรรยายเราเป็นเชื้อสายโอรสสางเป็นบุตรท้าวไทยธรรมาทิตย์นอบน้อมด้วยจิตจำนันจาตอบด้วยสี่ท่านวีรเสนใหญ่ยกทัพเด่นอวดศักดา
เราอยากจะได้เรวดีเป็นราชินีเคียงคู่ข้า
บังเอิญ อันเรวดีที่ดึงดันนางคือคู่มันฉันนานมา
ถึงเป็นคู่มันไร้ความหมายถึงเป็นคู่มันไร้ความหมาย
วีรเสน
เราอยากจะได้จึงได้มา
ใหญ่คิดหัวแข็งมาแย่งคู่อย่ามาลบหลู่เรื่อยทรงลาคิดพานางไกลให้เราตายก่อนแล้วพาไปบวรเพื่อวิวา
งั้นคงต้องตายวายชีวันเออเออเออ อารยัน
ถ้าต้องการตัวนาง
เอาเฮ้
ก็ฆ่าเราให้ตายซะก่อนเถิด เข้ามา
มึงมากันแค่นี้เหรอ
ราช วีรเสน
ลุมแม่งเลย
ต้องการอยากได้ เรวดี
ระวังตัวนะฝ่าบาท
เฮ้ย
หวังจะเอาชีวิตและแล้ว
เรวดี
อย่านี่ตา
เรวดีออกมาขวางทางดาบของวีรเสนเอาไว้
เรวดี เรวดี
หาคุมตัวไว้
แป๊บนึง
อย่าไปเข้าใกล้เขา
นะพี่
เรวดีพี่ห่วงเจ้า
ไม่ผมจะ
เรวดี
ผมจะกลัว
พี่เป็นห่วงเจ้ามาทำไมเรวดี
เฮ้ย
อะไร
หายนี่หลานมันกลัวมึงหมดแล้วเนี่ย
จะเอ้ยเอ้ยวีรเสนมันเรวดีอย่าไปกับมันเรวดีเรวดี
ผมจะไปเอาตังค์
ผมปากของเจ้ามั้ง
ขอบคุณแม่พรนะครับ
ฮะเฮ้ยนี่มันมันเป็นคนอังกฤษเหรอ
ไม่พอนะคะ
อังกฤษไหนแล้วมันโดนสักลิ้น
ขอบคุณรางวัลนะครับ
พูดอะไรวะ
ขอบคุณครับ
บอกให้เจ้าหยุด
รถ
ขอบคุณป้าลีนะครับ
ก็ได้
ทะเบียนหอนกคู่พอพาน แปดแปดเก้ากรุงเทพขยับรถด้วยครับ
ไป
อ่ะประกาศย้ำดิฮอนกฮูกพอพาน
แปดแปดเก้า
อ๋อต้องคู่แต่แต่เจ้า อ่าปุ๊บ
ขอบคุณครับ
พูดอะไร ฮะ
องค์เอกอ่าตอน
ไม่รู้เรื่อง
กรุงเทพ
เอารางวัลหน้าเวทีด้วยนะ
เราเดินเดินจะลงอันไม่ได้เอาไม่ได้เหรอ
สาธุบุญบารมีหลวงพ่อเปิดลิเกเลิกอย่าให้มันหาย
พี่แดง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลใจนะครับ
กูบริหารลิ้นแล้ว หายแล้ว
เรวดี
หาเล่นอะไรไม่เล่น
เจ้ามาทำไมอันตรายนะ ปล่อยเรา
ไม่เป็นไรใช่ไหมเบียคะเจ้า
เรวดี
ตัวหลัง
พี่
พี่ไม่เป็นไร
นี้ครับขอบคุณนะครับ
นี่มันการสนามรบ เจ้าออกมาได้ยังไง
หม่อมฉันเป็นห่วงเจ้าพี่เบียคะ ถ้าหม่อมฉันมาไม่ทันเจ้าพี่จะเป็นเช่นไรบ้างแล้วเบียคะ
พี่ไม่กลัวความตายอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับ
แต่เจ้าน่ะสิ อันตรายจะเกิดขึ้นกับเจ้าได้ แล้ว ทำยังไงทีนี้เรวดี
หม่อมฉันไม่กลัวเบียคะ
เฮ้ยล็อกตัวมันไว้อย่าให้มันโดนตัวผู้หญิง
เฮ้ย เรวดี จะปล่อยแล้ว
อย่า ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้
วิริยเสน
เจ้าออกมาพบข้าได้เหรอเรวดี ข้าวีรเสนรอเจ้าอยู่นานแล้ว
เราอยากจะรู้นะ ท่านหมายที่จะเอาชีวิตของเจ้าพี่อารยัน ด้วยเหตุผลอะไรกัน
เราไม่ได้ต้องการชีวิตใครทั้งนั้น เราต้องการเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือตัวของเจ้าเรวดี
ท่านต้องการตัวเราเร็วดี
ไม่ได้นะ
เราต้องเสียใจด้วย
เรวดี
เพราะอีกไม่กี่เพลาข้างหน้า เราเรวดีกับเจ้าพี่อารยัน ก็จะต้องแต่งงานกันแล้ว มันคงไม่มีประโยชน์อะไร ทางที่ดี ท่านถอยทัพกลับไปจะดีกว่า
เรวดี ศึกครั้งนี้ ผู้ชนะ คือเราวีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน
วิริเสน
ไม่ว่าเจ้าจะอยากไปหรือว่าไม่อยากไป มันก็คงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าเรวดี มันขึ้นอยู่กับเราวีรเสน ว่าเราจะพาเจ้าเข้าสู่ศักดิ์เชียงแสน เมื่อไหร่ก็แค่นั้น
แต่ข้าไม่ยอมหรอก
และในเมื่อเจ้าเป็นผู้แพ้
เรวดีพี่ไม่ยอมแน่
ก็ไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆทั้งสิ้น
วีรเสน
และวันนี้ ข้าวีรเสน จะขอนำตัวเจ้าเรวดี
ไม่
ไม่
เข้าสู่ศักดิ์เชียงแสนพร้อมกับเราวีรเสน
เราไม่ไป
เราไม่ฆ่าเรา
ส่วนท่านอารยัน
เรวดี
เจ้าพี่
เราเห็นแก่ท่านที่เป็นพระคู่มั่น ของเรวดี เราจะให้โอกาสท่าน เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น หากแม้นว่า ภายในหนึ่งเดือน อารยัน ท่านยังไม่ก้าวเท้าเข้าสู่ศักดิ์เชียงแสน เพื่อไปช่วยเรวดีได้แล้วก็ นั่นก็หมายความว่า
พี่ไปค่ะ
อารยัน ท่านไม่ต้องการเรวดี เป็นคู่แต่งงานแล้ว
เราไม่ออกไป
เราไปแน่วีรเสน ท่านรอเราได้เลย
คนใจร้าย คนใจดำ
ไปอยู่กับเราดีกว่า
วีรเสน พี่เบค่ะ
ปลอดภัยก็อยู่นี่เยอะ
เดี๋ยวโปรดรีบมาช่วยหม่อมฉันเถอะเบค่ะ
พี่จะรีบไปช่วยเจ้า
หากครบหนึ่งเดือนเรวดี ท่านมัวรอรี
เช็ค
ไม่มารับ
วีรเสน
คงหมดโอกาสคืนกลับ
เรวดี
ขอ บอกให้ทราบสั้นๆ
จิตใจของท่านมันนำด้วยอะไร
หากครบกำหนด
วีรเสน
แล้วละหนอ ไม่ต้องมารอ
พี่ไปช่วยเจ้า
ขอร้อง เพราะเรวดี นวลน้องคงต้องเป็นของ ข้านั้น อย่าปล่อยให้นาน นานนะ เพราะเราไม่อยาก คอยนาน
ทำไมท่านต้องทำแบบนี้ด้วย วีรเสน มันป่าเถื่อนจริงๆ
เสมือนเวรกรรม ต้องจำพระ ที่พี่ต้องจาก ดวงใจ รู้ไหมเล่าน้อง ที่มองไม่
ที่ไม่ชอบผมฉันเพคะ
คิดแล้วไม่ไหว ไว้วัน ถูกเขาบังคับ รักคืนคม รักต้อง มาล้ม แหลกลาน พี่สัญญา พี่จะรีบไปช่วยเจ้ากลับมา
ขอบพระทัยเพคะ
วีรเสน ท่านรอเราได้เลย แต่สัตว์ป่าเถื่อน
เมื่อความรักเราถูกทำร้าย
สวัสดี
น้องจะไม่คลายความรัก
มือ
จำเป็นจำใจ ต้องไกลจากขอ จงมีรักยึดมัน ถึงตัวจะไกล
เฮ้ย
แต่ใจไม่จาง
ไอ้บ้ากาม
โอ้สุดที่รัก
คู่มั่นกูอ่ะ
น้องจะรอ คงไม่นานนัก หรอกหนอ ไปร่วมหอ เรานั้น อย่าให้ น้องรอเสียเวลา
สัญญา
จงให้ สัญญา ยืนยัน
พี่จะรีบไปช่วยเจ้าพี่สัญญา โยอดทนก่อนนะเรวดี
ช่วยผมฉัน นะเพคะ
อย่า
หมดเวลาของท่านแล้วอารยัน
ยกตัวมัน
แม่อยู่ที่นั่นเลย
เรวดีเรวดีเรวดี
เสียใจกับ
อย่าทำนะเพคะ
ไป
เจ้าพี่
เรวดี
แล้ววีรเสนก็ฉุดกระชากพาตัวเรวดีไป
เรวดี เรว เรวดี เรวดี
อย่านะเว้ยอย่าคิดจะตาม